มาดูนะครับทำไมถึงต้องปรับแผงเอียงตามแดดนะครับ ลองปรับ ตรงหน่อย ครับ15 องศาประมาณนี้นะครับนี่15 องศาตาม ทิศทางแดดนะครับ ยิ่งถ้า15 องศาไปทางทิศใต้เรียบร้อยเลยนะครับ ครับ เอามาขึ้นตามแดดเลยอันนี้เวลาประมาณเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะครับ ครับ เอียง ยิ่งเอียงยิ่งได้พลังงานเยอะ นะครับ ประโยชน์ของการปรับได้มันก็จะดีประมาณอย่างนี้ครับนี่คือ5 โมงเย็นแล้วเนาะ5 โมงจะ6 โมงครึ่งแล้ว5 โมงครึ่งแล้ว5 โมงครึ่งแล้วครับ ถ้าปรับได้มันก็จะสามารถได้พลังงานเต็มที่ แดดเรายังนะฮะแดดยัง เคลื่อนที่ทั้งวันเลยนะครับทำไมแผงเราจะเคลื่อนที่ บ้างไม่ได้ ครับก็จะไม่จำเป็นต้องปรับ บ่อยนะครับอาจจะเป็นปรับ ครั้งสองครั้งนะครับแล้วแต่ที่เราต้องการปริมาณน้ำนะครับ ดูที่ว่าเราต้องการประมาณน้ำหรือเปล่าเยอะแค่ไหนนะครับ ก็สนใจก็สามารถติดต่อได้ครับ